ลุงเชามาแล้วจ้า ไม่เอียงเอย คุยบ้านเมืองเข้าใจ
สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน พี่น้องครับ ท่านเคยสงสัยไหมว่า คำว่าความจริงใจในเวทีการเมืองระดับโลกนั้น มันมีหน้าตาเป็นอย่างไร มันคือรอยยิ้มที่มอบให้กันหน้ากล้อง หรือคือการเก็บมีดที่ซ่อนไว้ข้างหลัง วันนี้วันที่ 10 ธันวาคม 2568 วันรัฐธรรมนูญของไทยเรา แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ทางฝั่งตะวันออก ชายแดนไทยกัมพูชากำลังร้อนระอุสวนทางกับอากาศหน้าหนาวเลยทีเดียวนะครับ มีคำถามที่น่าสนใจส่งตรงมาจากฝั่งเพื่อนบ้านเราว่า ถ้าจะหยุดยิง คุยกันแค่1 ชั่วโมงก็จบ ฟังดูง่าย ฟังดูดี แต่ทำไมในความเป็นจริง มันถึงยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน วันนี้มานั่งล้อมวงคุยกับลุงเชาครับ เราจะมาแกะรอยถอดรหัสคำพูดของฝั่งกัมพูชา และท่าทีของมหาอำนาจอย่างสหรัฐว่า ตกลงแล้วนี่คือสัญญาณแห่งสันติภาพ หรือเป็นเพียงกับดักทางการทูตที่ไทยเราต้องระวัง เตรียมกาแฟอุ่นๆสักแก้ว แล้วมาฟังความจริงที่คนคอนคนนี้จะเล่าให้ฟังครับ เอาละครับพี่น้อง เรื่องมันเป็นอย่างนี้ เมื่อเช้านี้สดๆร้อนๆเลยครับ นายซัวยาราที่ปรึกษาอาวุโสของทันฮุนมาเน็ต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา ได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวรอยเตอร์ส เขาบอกว่ายังไงรู้ไหมครับ เขาบอกว่าอีก1 ชั่วโมงจากนี้ ถ้าไทยตกลง กัมพูชาก็พร้อมนั่งโต๊ะเจรจาทันที ฟังแล้วดูเหมือนเขาเป็นพระเอกเลยใช่ไหมครับ พร้อมคุย พร้อมจบ พร้อมดับไฟสงคราม แต่มันมีคำว่าแต่ตัวโตอยู่ครับ เขาบอกว่าไทยต้องแสดงความจริงใจก่อน อ้าว แล้วทางฝั่งไทยเราล่ะ ทางการไทยเราก็ยืนยันเสียงแข็งเหมือนกันครับว่า กัมพูชานั่นแหละ ต้องลดความตึงเครียดก่อน เห็นภาพไหมครับพี่น้อง มันเหมือนไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ ต่างฝ่ายต่างบอกว่า เอิงวางปืนก่อนสิ แล้วข้าจะวางตาม สถานการณ์ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับ เพราะสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะรัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็เริ่มขยับแล้ว มาโก รูบิโอ รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐออกแถลงการด่วน กังวลและขอให้ยุติการสู้รบทันที ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ เพราะเมื่อเดือนที่แล้ว ทหารไทยเราบาดเจ็บสาหัสจากกับระเบิดในเขตพิพาท ไทยเรากล่าวหาว่ากัมพูชาแอบมาวางใหม่ละเมิดข้อตกลง ส่วนกัมพูชาก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา บอกว่าทำตามสัญญาเป๊ะๆ นี่คือฉากหน้าของข่าวที่เกิดขึ้นวันนี้ครับ ทีนี้ ลุงเชาอยากชวนพี่น้องคิดให้ลึกกว่าพาดหัวข่าว คำว่า1 ชั่วโมงจบของที่ปรึกษานายกกัมพูชา ในภาษาการทูตเขาเรียกว่า การโยนเผือกร้อนครับ ลองคิดดูสิครับ ถ้าไทยเราบอกว่าไม่คุย เราจะกลายเป็นผู้ร้ายในสายตาชาวโลกทันทีว่า นี่ไง กัมพูชาเขาอ้าแขนรับแล้ว ทำไมไทยยังดื้อดึง แต่ถ้าเรากระโดดรับคำท้าไปนั่งโต๊ะเจรจาทันทีโดยไม่มีเงื่อนไข เราอาจจะเสียเปรียบในเชิงยุทธศาสตร์ เพราะปัญหากับระเบิด ปัญหาการรุกล้ำพื้นที่ที่เราเรียกร้องให้เขาเคลียร์ก่อน มันจะถูกปัดตกไป นี่คือเหลี่ยมคูทางการเมืองระหว่างประเทศครับพี่น้อง มันไม่ใช่แค่เรื่องปืนผาหน้าไม้ แต่มันคือสงครามจิตวิทยา ประเด็นที่ลุงเชาอยากให้จับตามองเป็นพิเศษคือ บทบาทของคนกลางอย่างสหรัฐครับ การที่มาโกรูบิโอออกมาพูด แปลว่าพี่เบิ้มเขาเริ่มรำคาญ หรือไม่ก็เริ่มกลัวว่าไฟกองนี้จะลามไปกระทบผลประโยชน์ของเขาในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ไทยกับกัมพูชาเหมือนลิ้นกับฟัน กระทบกันบ้าง เจ็บกันบ้าง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คนนอกเข้ามาแทรกแซง เราต้องระวังให้ดีครับ ประวัติศาสตร์สอนเรามาเสมอว่า เมื่อมหาอำนาจขยับ ประเทศเล็กๆ มักจะเป็นหมากในกระดานเสมอ เศรษฐกิจชายแดนตอนนี้ พี่น้องแถบสระแก้ว จันทบุรี ตราด ศรีสะเกษคงนอนไม่หลับ การค้าขายชะงักงัน ปากท้องพี่น้องเราเดือดร้อนจริง เจ็บจริง ไม่ใช่ตัวแสดงแทน พี่น้องครับ การเจรจานั้นสำคัญ แต่ที่สำคัญกว่าคือความไว้เนื้อเชื่อใจ รั้วบ้านเราติดกัน กั้นแค่เส้น ยามศึกเต้นต่างระแวงแฝงยาพิษ ปากบอกมิตร จิตซ่อนมีดกรีดดวงจิต1 ชั่วโมงอาจน้อยนิดหากไร้ใจ จะดับไฟต้องดับที่ต้นเหตุ หยุดสร้างเขต แดนตายทำลายขวัญ ความจริงใจใช่แค่อ้างสร้างวาทกรรม แต่คือทำให้เห็นเป็นความจริง ครับ1 ชั่วโมงอาจจะนานเกินไปถ้าใจเราไม่ตรงกัน แต่1 วินาทีก็มีค่า ถ้าเราหันหน้ามาคุยกันด้วยความจริงใจ สรุปสถานการณ์วันนี้นะครับพี่น้อง คำท้า1 ชั่วโมงของกัมพูชา คือเกมการทูตที่ไทยต้องแก้เกมอย่างชาญฉลาด เราต้องยึดมั่นในหลักการ รักษาอธิปไตย แต่ก็ไม่ปิดประตูแห่งสันติภาพ ในฐานะคนไทย สิ่งที่เราทำได้คือ ติดตามข่าวสารอย่างมีสติ อย่าเพิ่งตื่นตระหนก แต่ก็อย่าประมาท และที่สำคัญที่สุดคือ ส่งกำลังใจให้รั้วของชาติ ทหารหาญที่ยืนตากแดดตากลม ปกป้องแผ่นดินไทยอยู่ในขณะนี้ ลุงเชาเชื่อว่า ถึงแม้สถานการณ์จะดูตึงเครียด แต่ถ้าคนในชาติเรารู้รักสามัคคี เข้าใจสถานการณ์ ไม่หลงไปตามเกมยั่วยุ ประเทศไทยเราจะผ่านเรื่องนี้ไปได้อย่างสง่างามครับ เวลามีน้อย แต่เรื่องราวยังมีอีกเยอะ วันนี้ลุงเชาคงต้องลาไปก่อน เสียงจากคนคอนเพื่อคนไทยทุกคน เจาะให้ลึก พูดให้ชัด ฟังแล้วคิดเป็นเห็นทางเดินประเทศไทย หากคลิปนี้มีประโยชน์ และทำให้พี่น้องเห็นภาพชัดเจนขึ้น ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเชา และเพื่อไม่พลาดทุกประเด็นร้อนนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
คนจริงไม่เมินเฉยเลยพูดให้ชัดเจนเป็นทางเดินประเทศไทย ฟังแล้วคิดเป็นเห็นทางเดินเดินประเทศไทย